بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับก็เจอกันนะครับอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ นะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็นะเจอกันในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะ ชวนนักเรียนนะครับมาเล่นเกมนะครับมีชื่อ เกมว่า Interland นะครับดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ในเกมเนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ บทเรียนต่างๆนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยครูก็จะเลือกมาแค่เพียง1เกมเท่านั้นนะครับนักเรียนเล่นเกมเรียบร้อยแล้วนั้นได้ประกาศนียบัตรแล้วนะครับครูก็จะมีคะแนนให้นักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการเข้าไปเล่นนะครับตลอดถึงวิธีการเล่นนะครับแล้วก็การออกประกาศนียบัตรนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเมื่อเล่นได้แล้วได้ประกาศนียบัตรแล้วเนี่ยก็ให้ส่งประกาศนียบัตรนั้นมานะครับในระบบนะครับเอาเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนี้นะครับนักเรียนนะครับเข้า นะ แอปพลิเคชันนะครับก็คือตัวนี้นะครับ Google Chrome นะครับซึ่งในโทรศัพท์หลายๆเครื่องก็น่าจะมีนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้า Google นะครับเข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า Interland นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ Interland นะครับ Interland นะครับ Interland แล้วเลือกอันนี้นะครับตัวแรกเลยครับ Interland นะ นี่นะครับกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ เขาจะให้เราเนี่ยหมุนจอนะครับหมุนจอเป็นแนว ขวางนะครับแนวนอนนะครับแล้วก็ทำการหมุนจอนี่นะครับ มันถึงจะเล่นได้นะครับต้องทำการหมุนจอนะครับ เมื่อหมุนจอเรียบร้อย นะครับก็จะปรากฏ นะ แล้วก็รอนี่นะครับ แล้วเราก็กดที่ ไปลุยกันเลยนะครับ เขาก็จะกลายหน้าจอเป็นจอให้เราเลยนะครับ ก็จะมีเกมนะครับมีด่านหลายด่านนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่คือแม่น้ำแห่งความจริงนะครับแล้วก็ ภูเขาแห่งความใส่ใจนะครับ หอคอยแห่งขุมทรัพย์นะครับซึ่งเราจะเล่นด่านนี้กันนะครับนี่นะครับ หอคอยแห่งขุมทรัพย์นะครับนักเรียนเลือกด่านนี้นะครับนักเรียนเลือกด่านนี้นะครับหอคอยแห่งขุมทรัพย์นะครับแล้วก็กดเข้าไปเล่นนะครับกดเข้าไปเล่น นะกดเข้าไปเล่น ตั้งรหัสผ่านต่างๆนะครับการรักษารหัสผ่านต่างๆนี่นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายขึ้นมานะครับนี่นะครับ
หอคอยแห่งขุมทรัพย์คือป้อมปราการที่คุณใช้เก็บรักษาของที่มีค่า กำชัยชนะเหนือแฮกเกอร์ให้จงได้
นะครับ
มิเช่นนั้นคุณอาจจะโดนขโมยข้อความหรือข้อมูลส่วนตัว เริ่มด้วยการคว้าข้อความและอีเมลที่มีข้อมูลส่วนตัวและเก็บรักษาไว้ในหอคอยนี้
นี่นะครับ เราก็เริ่มไปนะครับเราจะเห็นว่ามีนะครับ ตัวปุ่มบังคับอันนี้คือแตะเพื่อไปซ้ายขวานะครับอันนี้เพื่อกระโดดนะครับแล้วเราก็จะต้องเก็บนี่นะครับที่เป็น นะครับสีม่วงเห็นไหมครับ6อันแล้วก็สีเขียว6อันนะครับเราก็เก็บนะครับ นี่นะครับเมื่อเราชนอย่างนี้นะครับนะเมื่อเราชนอย่างนี้เนี่ยมันก็จะถูก ข้อมูลครับจะถูก ขโมยข้อมูลไปนะครับนี่นะครับเราเก็บนะครับสีเขียว6อันนะครับดูตรงนี้สีเขียวกับสีม่วงนะครับ ดูชนนะครับ ดูนะครับ เก็บนะครับ อันนี้ต้องกระโดดครับเห็นไหมครับ สีม่วงบ้างนะครับ สีเขียวครับ สีเขียวตอนนี้ครบแล้วนะครับสีเขียวครบแล้ว ทีนี้เราก็เก็บสีม่วงครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ เก็บให้ครบ สีม่วงครับเหลือแต่สีม่วง อีก2อันครับสีม่วง เมื่อครบแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครบแล้ว
เยี่ยมมากแฮกเกอร์ไม่น่าเข้าถึงข้อความส่วนตัวของคุณได้แล้ว ทีนี้ก็รวบรวมข้อมูลที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์และตัวตนของคุณแล้วเก็บไว้ในหอคอยได้เลย
ทีนี้เราก็เก็บนะครับเป็นรูปโทรศัพท์อีก6อันนะครับสีเขียว เก็บตรงนี้ให้ครบนะครับเพื่อที่จะได้ผ่านด่านต่อไป นี่ผ่านมาแล้ว ให้ครบแล้วครับเหลือแต่สีน้ำเงินอย่างเดียว นี่นะครับครบเรียบร้อย เมื่อครบแล้วเขาก็จะพาเราเนี่ยมาด่านต่อไปนะครับมาด่านต่อไปก็เป็นการสร้างหอคอยนะครับเพื่อที่จะเก็บความลับไว้นะครับ
ปกป้องตัวตนเรียบร้อยแล้วเยี่ยมมากนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคุณได้นำข้อความและข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดเข้ามาไว้ในหอคอยแล้วแต่แน่ใจหรือยังว่าปลอดภัยพอจะป้องกันพวกแฮกเกอร์ได้ ระวังแฮกเกอร์กำลังขโมยความลับของคุณ ปกป้องป้อมปราการและประตูด้วยรหัสผ่านที่รัดกุมที่สุดแล้วปกป้องหอคอยแห่งขุมทรัพย์นี้บัดนี้และตลอดไป
ก็ต้องมาทำการสร้างหอคอยนะครับด้วยการตั้งรหัสผ่านนั่นเองก็กดกระโดดขึ้นไปนะครับ กระโดดขึ้นไปนะครับ
เลือกรหัสผ่านที่รัดกุมมากที่สุดเพื่อปกป้องหอคอยของคุณ
เราก็จะเลือกรหัสผ่านนะครับเราที่จะต้องเลือกรหัสผ่านที่ดีที่สุดนะครับที่รัดกุมให้มากที่สุดนะครับ เราก็เลือกดูในนี้เลือกที่ถูกต้องก่อนนะครับ
เยี่ยมมากรหัสผ่านต้องมีอักขระอย่างน้อย8ตัวยิ่งยาวก็ยิ่งดี
นะครับเขาก็จะบอกเราด้วยนะครับ นี่นะครับเขาจะบอกเราด้วยนะครับผมจะลองเลือกผิดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเลือกผิดให้ดูนะครับเมื่อเราสมมติว่าเราเลือกผิดปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเสียงนี้นะครับ
มีรหัสผ่านที่รัดกุมมากกว่านี้ลองดูอีกครั้งนะ
ในการลบคะแนนด้วยนะครับลบคะแนนด้วย ดังนั้นเราต้องเลือกให้ถูกนะครับเราต้องมีวิธีในการที่จะเลือกรหัสผ่านนะครับต้องมีทั้งตัวอักษรที่เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ
เจ๋งไปเลยการใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และเล็กผสมกันทำให้รหัสผ่านเดายากมากยิ่งขึ้น
เราก็กระโดดขึ้นไปอีกครับสร้างป้อมปราการที่หอคอยเนี่ยให้เรียบร้อย
สุดยอดเลยการใช้หมายเลขผสมกับตัวอักขระพิเศษช่วยให้รหัสผ่านมี
เราก็กดกระโดดขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะทำการสร้าง เราเลือกให้ถูกนะครับถ้าเลือกผิดเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับ เราก็กระโดดขึ้นไปนะครับกด
มีรหัสผ่านที่รัดกุมมากกว่านี้ลองดูอีกครั้งนะ
เราเลือกผิดนะครับ ป้อมปราการนะครับต้องสร้างป้อมปราการทั้งหมดนะครับ
มีรหัสผ่านที่รัดกุมมากกว่านี้ลองดูอีกครั้งนะ
เมื่อผ่านมานี้แล้วนะครับเราก็จะมาด่านต่อไปนะครับ ด่านต่อไปนี่เราดูคำถามนะครับ
เมื่อต้องการสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมฉันควรคิดถึงคำหรือวลีที่สามารถ
เราก็จะดูโจทย์ของเรานะครับเราก็ต้องนะครับเมื่อต้องการสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมฉันควรคิดถึงคำหรือวลีที่อะไรครับที่สามารถจำได้นั่นเองนะครับ ก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับมีประมาณสามคำถามนะครับก็ตอบถูกต้อง
รหัสผ่านยาวๆคือรหัสผ่านที่รัดกุม ดังนั้นรหัสผ่านของฉันควรจะ ฉันสร้างรหัสผ่านที่จำง่ายแต่เดายากได้ รหัสผ่านที่รัดกุมที่สุดไม่ใช่แค่ยาวเท่านั้น แต่ยังต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข และ
นะครับเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผ่านทุกด่านแล้วนะครับ เราก็ไปกรอกประกาศนียบัตรนะครับ เราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ รับประกาศนียบัตรนะครับ รับประกาศนียบัตรนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ที่รับประกาศนียบัตร และให้เราป้อนชื่อจริงนะครับนามสกุลจริงนะครับ ในที่นี้นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำว่านะครับ ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ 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 พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษมานะครับ ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็กดไปที่ฉันพร้อมแล้ว นี่นะครับ ชื่อใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อคุณนะครับ เมื่อนักเรียนได้ประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ หน้าตาของประกาศนียบัตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นักเรียนก็นำประกาศนี้นะครับนะ ซึ่งเป็นไฟล์ PDF นะครับนะนำประกาศนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ PDF ส่งนะครับ เข้าระบบให้ครูนะครับนะส่งเข้าระบบให้ครูนะครับ ส่งเข้าระบบมานะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนว่า นะ ประกาศนียบัตรเล่นเกมนะประกาศนียบัตรเล่นเกมนะนักเรียนก็ส่งเข้ามาในนั้นนะครับเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ วิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์